ปล่อยเลยเดี๋ยวโดนหา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครับพี่ต่อพูดถึงเหตุการณ์นี้นะเราสูญเสียตำรวจน้ำดีไปถึงสองนายครับ
คือตั้งแต่วันแรกนะครับ วันที่พี่พี่พี่ไปที่เกิดเหตุที่นครปฐมเนี่ย ได้ได้สอบถามเบื้องต้น พอไปถึงเนี่ย เบิ้มก็มาบอกว่า คือมีความรู้สึกเสียใจนะครับที่ที่เหมือนดูแลน้องไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้น้องมาตายพูดอยู่อยู่เงี้ยมาตลอดนะครับ เราก็พยายามให้ผู้บังคับบัญชายิ่งสองวันก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย น้องเขาจะโทรหาคนนู้นคนนี้ตลอดเลย พี่ก็บอกว่าอย่างนี้ปล่อยน้องเขาไม่ได้แล้วเลยโทรหาท่านรองผู้การกับผู้การบอกเพื่อนเพื่อนในรุ่นห้าห้าบอกว่าไปดูเบิ้มหน่อยนะ เหมือนเหมือนมันเครียดอะไรเงี้ย แล้ว เราต้องเข้าใจก่อนสังคมก็กดดันโซเชียลเองในหมู่ในหมู่โซเชียลในหมู่เพื่อนฝูงเองเนี่ยก็ไป ไปมองว่าเบิ้มเอาน้องไปตายหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วแล้วเบิ้มเองอ่ะมีโรคเครียดที่คุณหมอเคยลงไว้ว่าเราเคยตรวจสุขภาพแล้วบอกว่าโรคเครียด แล้วก็ เมื่อเมื่อวานเราไปงานศพของ สารวัตรแบงค์นะครับ ระหว่างที่เราออกจาก ออกจาก งานก็ได้โทรศัพท์ได้รับโทรศัพท์ก็เลยไป ก็หมอออกเขาพิสูจน์ออกมาแล้วว่าจริงๆ กระสุนเนี่ยนัดเดียวลูกโดดนะครับเข้าทางด้านด้านขวาขมับด้านขวา ทำลายสมองส่วนใหญ่แล้วก็ก้านสมองด้วย คุณหมอบอกว่าน่าจะเสียชีวิตโดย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 พันโดยฉับพลันเลย แล้วมันมีหลายกรณีโซเชียลก็ว่ากันไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยทางครอบครัวก็ฝาก นะเห็นมันลูกเขาก็เล็ก การจะเสนอภาพ ผู้ผู้ผู้เสียชีวิตนะที่อยากให้คำนึงถึงครอบครัวที่เขาสูญเสียด้วย นะครับ เขาก็สูญเสียแล้วแล้วภาพเนี่ยเป็นการตอกย้ำไอ้ถั่วพูมันแปดขวบเองเนี่ยต้องมาเห็นพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็ไปตอกย้ำเด็ก นะพอครอบครัวเขาฝากพี่มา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 ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยการจะทำอะไรจะดราม่าอะไรให้นึกถึงครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วลูกเนี่ยแปดขวบเอง นะครับ น้องมันก็ไม่ใช่ตำรวจที่เลวพี่ยังพูดเลยนะครับแต่สังคมกำลังพิพากษาเขาว่าเขาเป็นตำรวจเลวหรือเปล่า เขาถามว่าไอ้เบิ้มมันยิงใครหรือเปล่า เรากำลังเบี่ยงเบี่ยงประเด็นไปไหนหรือเปล่า ใช่ไหมครับว่ากันไปตำรวจที่ไหนผิดก็ว่ากันเป็นช็อตๆเกิดเหตุคนร้ายยิงตำรวจ ยิงสารวัตรแบงค์ตำรวจน้ำดีน้องมันเป็นคนดีแล้วถูกคนร้ายยิงเรากลับไปมุ่งประเด็นที่คนร้ายไปหาสาเหตุที่ว่าไอ้พวกนี้มันทำ กระบวนการของมันอ่ะมันทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ตอนนี้กำลังโฟกัสมาพี่ตำรวจ ใช่ไหมตำรวจผิดก็ผิดพยานหลักฐานมันถึงเซิร์ฟเวอร์กู้ได้มันจะเห็นหมดแหละนะครับคุณไปมโนกันไปก่อนแต่พอพยานหลักฐานมันไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เรามโนกัน เขาเรียกว่าเครดิตความด้อยค่ามันจะเกิดกับคนที่พูดนะครับเมื่อวานมีคนพูดผมหลายหลายหลายประเด็นมากนะครับว่าพูดเรื่องการจัดฉากมันจะจัดฉากยังไงนะครับประเด็นของกล้องโทรทัศน์วงจรปิดไทม์ไลน์ทุกอย่างตรงหมดแล้วพูดไปแล้วเรากำลังเรากำลังทำอะไรเรากำลังทำให้ตำรวจเป็นจำเลยของสังคมเหรอ งั้นมันตรงนี้คือสิ่งสำคัญเราเหตุมันเกิดไปแล้วแก้ไขให้มันถูกต้องให้มันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกพยานหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์คือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การมโนนะครับ
ก่อนเกิดเหตุอะค่ะ ทางพี่เบิ้มเขาโทรมาตัดพ้ออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ
ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นห่วงเป็นพิเศษอะ
คือคือพี่ครับ ผมผิดแล้วก็ผมผมทำให้น้องมันตายมันมีอยู่แค่นี้คือในสื่อสื่อโซเชียลของกลุ่มนักเรียนเอาต้องพูดถึงของกลุ่มนักเรียนในรุ่นต่างๆก็ก็ก็ไปกดดันว่ามันเป็นรุ่นพี่แล้วทำไมมึงไม่ดูแลน้องอันนี้คือสิ่งที่เบิ้มมันโดนหนักมากที่สุดเลยแต่ในแนวทางการสอบสวนของในในทีมที่ท่านรองสุเชษฐ์ทำอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอันนั้นก็ต้องไปไปว่ากันแต่สิ่งที่มันกระทบมันมากที่สุดวันที่พี่ไปวันแรกมันมาเกาะขาพี่บอกพี่ครับถ้าเหตุการณ์วันนี้มันสงบลงอ่ะผมขอไปบวช ไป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 บวชนะครับผมอยากจะบวชให้น้องมันผมมีความรู้สึกผิดมันพูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะเราอ่ะผมพี่เป็นหัวหน้าหัวหน้าครอบครัวเงี้ยแล้วพาน้องไปตายอ่ะในกลุ่มของเราพวกที่ มันถูกฝึกมาเยอะเราเหมือนกลุ่มนักรบอ่ะมันมันต้องแสดงความรับผิดชอบอ่ะแล้วมันเขาเป็นโรคเครียดด้วยมันกดดันหลายๆทางนะครับในบางโอกาสเนี่ยอย่างพี่เลยพี่เนี่ยโดนอะไรมาหลายรอบมากนะในบางแวบ มันก็มีเหมือนกันในบางชีวิตเราเนี่ยหลายคนก็อาจจะเจอแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันคลองสติเราได้คือ คือครูบาอาจารย์ที่สอนการปฏิบัติพี่ถึงเอาน้องๆไปปฏิบัติธรรมทำไมต้องเอาไปเพราะเวลาในเหตุวิกฤตในชีวิตอ่ะสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะทำให้เราประคองสติได้เมื่อไหร่เรามีสติเราก็จะมีปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์แต่ถ้าเราขาดสติเราจะ